อพาร์ตเมนต์ที่ดีทุกคนมองออกอยู่แล้ว แต่ถ้าคุณต้องการที่จะไปให้เหนือกว่านั้น คลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับ ผมโมจาก ThaiPropertyInvestor นะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันนะครับ ในหัวข้อเรื่องไอเดียการสร้างผลตอบแทนจากการลงทุนอพาร์ตเมนต์ที่เหนือคู่แข่งคนอื่น ผมมี สาม ไอเดียแล้วกัน ที่จะให้ทุกคนนะครับลงทุนในตลาดอพาร์ตเมนต์ที่มันได้ผลตอบแทน อยู่ที่ แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ อะไอเดียข้อแรก ก็คือการที่เรา มองหาครับตึกที่อาจจะเก่า แต่ทำเลต้องดีนะ ตึกเก่า ตึกโทรม คนไม่ดูแลค่าเช่าต่ำกว่าตลาดคำว่าเก่าเนี่ยมันมันไม่ใช่โครงสร้างเสียหาย เราต้องประเมินการซ่อมแซมด้วยว่ามันซ่อมแซมไม่เยอะมาก ขนาดที่ต้องรื้อทำใหม่ ถ้ารื้อทำใหม่ก็ไม่คุ้มนะครับ ถ้าเกิดคุณซ่อมแซมอาจจะทาสี ทำห้องฟิตเนสนะครับ ปรับปรุงห้อง เปลี่ยนกระเบื้อง ทำอะไรที่กระทบกับโครงสร้างน้อยที่สุดเนี่ย แต่มันส่งผลถึงมูลค่าค่าเช่าที่มันจะได้เพิ่มมากขึ้น แล้วก็ดึงดูดกลุ่มเป้าหมายให้เข้ามาพักมากขึ้น อันเนี้ยมันก็เป็นจุดที่คุณสามารถที่จะสร้าง ในเรื่องของอัตราผลตอบแทนในเรทที่สูงได้ แต่คุณจะต้องมีประสบการณ์นะครับในเรื่องการ รีโนเวทหรือไม่คุณมีทีมที่ไว้ใจได้ในต้นทุนที่ที่เหมาะสม คุณอาจจะซื้อตึกนั้นน่ะมาในยิวที่ สี่เปอร์เซ็นต์ แต่ว่าคุณมองเห็นอนาคตแล้วว่าไอ้ตึกเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยถ้าคุณปรับปรุงข้อหนึ่งข้อสองข้อสามข้อสี่ข้อห้าปรับปรุงทุกอย่างแล้วเนี่ยมันสามารถทำยิวได้ แปดเปอร์เซ็นต์ เก้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้มันก็น่าสนใจ แต่อย่าลืมนะครับว่าถ้าคุณจะลงทุนประเภทนี้ คุณต้องเอาต้นทุนที่คุณจะปรับปรุงเนี่ยใส่เข้าไปด้วย คุณจะได้คำนวณได้อย่างแม่นยำว่าราคาซื้อของคุณบวกกับค่าปรับปรุงเนี่ยยิวมันจะได้อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ ไอเดียข้อที่สองก็คือการที่คุณมองหาที่ดินนะครับ ที่ดินสร้างเองเนี่ยคุณจะทำผลตอบแทนในรูปแบบอพาร์ตเมนต์ได้ดีกว่า แต่คุณจะต้องมีประสบการณ์ในเรื่องการก่อสร้างนะครับ เพราะว่าการสร้างอพาร์ตเมนต์ มันก็เป็นงานหินอยู่เหมือนกัน ถ้าคุณมีทีมงานที่ไว้ใจได้ คุณมีประสบการณ์ มันก็ทำให้คุณประหยัดต้นทุน แล้วต้นทุนโดยรวมที่ดินมาบวกการก่อสร้าง มันก็จะทำให้คุณมีความคุ้มค่าเพิ่มขึ้น คุณจะต้องลงทุนในทำเลที่มันเหมาะในเรื่องของการทำอพาร์ตเมนต์ นะครับ ซึ่งผมก็มีพูดไปในคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะฮะ ถ้าคุณมองทำเลขาด ในราคาที่เหมาะสม คุณก็สามารถที่จะทำให้อัตราผลตอบแทนของคุณอยู่ในระดับที่ดีกว่าค่าเฉลี่ยได้ อย่างที่สามนะครับ ก็คือการที่คุณปรับในเรื่องของการทำรายวัน สิ่งที่สำคัญนะครับ ถ้าเกิดคุณจะ take อพาร์ตเมนต์มือสองมา คุณต้องดูก่อนว่าอพาร์ตเมนต์มือสองทำเลนั้น มันเป็นทำเลที่ผังเมืองกำหนดให้ออกใบอนุญาตโรงแรมได้หรือไม่ แล้วคุณก็จะต้องมานั่งดูในในตัวตึกที่คุณสนใจเนี่ยว่า มันจะต้องปรับรูปแบบประมาณไหนนะครับ เพื่อที่จะทำให้สามารถออกใบอนุญาตโรงแรมได้ เพราะว่าการก่อสร้างโรงแรมมาตรฐานการขออนุญาตไม่เหมือนกับอาคารพักอาศัยรวมนะครับ มันจะมีในเรื่องความปลอดภัยที่เพิ่มมากขึ้นครับ เรื่องบันไดหนีไฟ ในเรื่องของทางเดิน เรื่องของจุดดับเพลิงความปลอดภัยต่างๆ ถ้าเกิดคุณจะซื้อที่ดินเพื่อที่จะทำอพาร์ตเมนต์พ่วงกับโรงแรมด้วย คุณก็จะต้องดูผังเมืองเช่นเดียวกัน ว่าผังเมืองเนี่ยอนุญาตให้ทำใบอนุญาตโรงแรมไหม บางผังเมืองอนุญาตนะครับ แต่ว่ามันจะมีข้อกำหนดก็คือต้องตั้งอยู่ในเขตทางไม่น้อยกว่า สิบ เมตร หรืออยู่ในระยะในเรื่องของแนวรถไฟฟ้า ห้าร้อย เมตร ถึงจะทำได้ คุณก็ต้องมานั่งศึกษาเรื่องข้อกำหนดในเรื่องผังเมืองด้วย สุดท้ายนี้นะครับในการลงทุนเนี่ยคือคุณก็อย่าลืมนะครับ อย่ามองแต่ในเรื่องของอัตราผลตอบแทนโดยเฉลี่ยต่อปีอย่างเดียว มันมีหลายปัจจัยครับในเรื่องการลงทุน บางทีคุณอาจจะซื้อตึกในอัตราที่มูลค่าผลตอบแทนมันไม่ได้สูงมาก แต่ว่ามันมีปัจจัยอื่นครับที่ทำให้คุณสามารถสร้างมูลค่าจากมันได้ เช่นมูลค่าที่ดินมูลค่าทำเลความมั่นคงต่างๆ นานาที่มันมาเป็นในรูปแบบของกำไรทางอ้อม มันก็เป็นสิ่งที่สำคัญในการลงทุนเช่นกัน ถ้าเกิดใครชื่นชอบคลิปเราก็สามารถกดไลค์กดแชร์ หรือว่าคุณจะติดตามเราผ่านเพจ ถ้าใครต้องการจะปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องการลงทุนเพิ่มเติม คุณก็สามารถแอดไลน์หรือโทรมาปรึกษาเราได้ สำหรับวันนี้ผมโมจาก ThaiPropertyInvestor ต้องลาไปก่อน แล้วพบกัน ขอบคุณครับ